ทอร์นาโดถล่มรัฐนอร์ทแคโรไลนานะครับแล้วก็ส่งผลให้โรงงานผลิตวัคซีนของไฟเซอร์ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในโรงงานผลิตวัคซีนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นได้รับความเสียหายนะครับเนี่ยเป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนี้เลยครับ นี่คือภาพมุมสูงความเสียหายหนักที่เกิดขึ้นกับโรงงานของบริษัทผู้ผลิตยาไฟเซอร์เมื่อวานนี้นะครับ สิบเก้า กรกฎาคม จุดที่เห็นอยู่นี่เนี่ยเป็นภาพมาจากเมืองร็อกกี้เมาท์รัฐนอร์ทแคโรไลนาหลังถูกพายุทอร์นาโดพัดถล่มครับจนหลังคาโรงงานหักแยกเป็นหลายส่วนพังถล่มลงมาฝังทับรถยนต์ที่จอดอยู่บนพื้นจนบี้แบนเสียหายไปหลายคันพนักงานในโรงงานกำลังอพยพออกจากโรงงานซึ่งเคราะห์ดีนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับโอ้โหแม้ว่าโรงงานเองจะเสียหายหนักขนาดนี้เลยนะครับ
อืม ค่ะ
โรงงานไฟเซอร์แห่งนี้เป็นหนึ่งในโรงงานผลิตสินค้าสำหรับฉีด เชื้อใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ผลิตสินค้าสำหรับฉีดปลอดเชื้อเกือบร้อยละสามสิบของสินค้าชนิดนี้ทั้งหมดที่ใช้ในโรงพยาบาลทั่วสหรัฐโรงงานนี้นะครับยังผลิตสินค้าอีกนานาชนิดครับ รวมไปถึงยาฆ่าเชื้อยาคลายกล้ามเนื้อขวดแก้วขนาดเล็กบรรจุวัคซีนและหลอดบรรจุวัคซีนด้วยครับ ด้านไฟเซอร์เองก็ออกแถลงการเมื่อวานนี้ครับโรงงานในรัฐแห่งนี้นะครับเสียหายหนักจากพายุแต่ยืนยันไม่มีผู้เสียชีวิตครับ
แล้วก็พนักงานในโรงงานทั้งหมดสามารถอพยพออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะมีพนักงานมากกว่า สี่พันห้าร้อย คนที่ต้องทำงานในโรงงานนี้แต่ไม่ชัดเจนนะคะว่าขณะที่ทอร์นาโดถล่มนั้นมีพนักงานกำลังทำงานอยู่เป็นจำนวนเท่าไหร่ค่ะด้านโฆษกของไฟเซอร์ระบุว่าตอนนี้ทางบริษัทกำลังประเมินสถานการณ์ค่ะว่าความเสียหายของโรงงานนี้จะกระทบการผลิตหรือไม่ นอกจากโรงงานของไฟเซอร์แล้วพายุทอร์นาโดยังพัดถล่มอาคารอีกหลายหลังนะคะพังราบในนอร์ทแคโรไลนาต้นไม้ใหญ่หักโค่นในหลายพื้นที่ของรัฐนี้ด้วยค่ะด้านสื่อท้องถิ่นรายงานนะคะว่าพายุทอร์นาโดอย่างน้อยหนึ่งลูกพัดถล่มเขตปกครอง แนชเคาน์ตี้รัฐนอร์ทแคโรไลนาเมื่อวานนี้ถล่มอยู่นานประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะสร้างความเสียหายเป็นระยะทางกว่า สามสิบสอง กิโลเมตรค่ะ
ยังอยู่ในสหรัฐนะครับไปกันที่รัฐเคนตักกี้ครับฝนตกหนักเลยนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ในวันพุธ นะสำหรับที่เคนตักกี้เองเนี่ยนะครับไปอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ มีฝนตกหนักเลยครับทำให้ไฟฟ้าดับครับ ขณะที่สภาพอากาศเลวร้าย ปกคลุมหลายพื้นที่ของสหรัฐนะครับที่เมืองเกรฟเคาน์ตี้พรมแดนรัฐเคนตักกี้ติดกับเทนเนสซีเนี่ยฝนตกหนักวัดปริมาณน้ำฝนได้กว่า สิบเอ็ด นิ้วหรือ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรทำลายสถิติเดิมของเมืองนี้นะครับส่วนที่เมืองเมฟิลด์น้ำท่วมใกล้บ้าน แล้วก็ทรัพย์สินของเอกชน เบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตครับ สำหรับรัฐเคนตักกี้มีบ้านเรือนและธุรกิจประมาณ เก้าหมื่น แห่งที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ หลังจากเกิดพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรงทำให้สายไฟขาด ต้นไม้หักโค่นทั่วพื้นที่ในช่วงคืนที่ผ่านมาจนเข้าสู่เช้าวันพุธตามเวลาท้องถิ่นครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ